ตอนนี้ผมจะ มารีวิวรูมเมทของผมนะครับ รูมเมทผมชื่อพีระดลชำรัชมีนะครับ ก็ทริปนี้เป็นใช้เวลาช่วงสั้นๆนะครับ ไม่กี่วัน ที่เราได้นอนอยู่ข้างกัน นี่ ฉายาเขาชื่อพี่นิวฉ่ำ
บอกเขาไปสิว่าเตียงเขานอนห่างกันเอามาติดกันทำไม
นี่เตียงต้องนอนข้างกันครับ ห้องมันก็ต้องแบบสวัสดแก๊กหน่อยใช่ปะล่ะ นี่ รีวิวพี่นิวฉ่ำพี่นิวฉ่ำนะคือชีวิตไม่ต้องทำอะไรเยอะเราก็ใส่หูฟังฟังเพลง มีเกมก็เล่นเกมด้วยกันอาบน้ำก็ อาบพร้อมกันนี่ เวลาฉี่ก็ฉี่พร้อมกัน เวลาอึก็อึพร้อมกัน เป็นพี่นิวเป็นคนน่ารักเขาเวลาผมจะนอนเขาก็ไม่ชอบให้ผมนอนเขาก็บอกว่า เตี้ย เดิน
เดินไหนเดินไหนเดี๋ยวก็
เดินเดินหน่อยเตี้ยเดินหน่อย เราไม่ไหวแล้วขาเขอก็สั้นเดินขาลากเหนื่อยอีกเตี้ยไปกาแฟก็คือ เวลาเราแข่งก็แข่งดึกใช่ป่ะล่ะ มันก็มีวันกินข้าวเช้าเสร็จมันก็ช่วง มันก็มีเวลาช่วงเช้าผมก็ไปเอ็กซ์ไซส์เขาบอกว่าเออถ้าพี่ไปด้วยแต่เองต้องไปเดินไปกินกาแฟพี่ต่อนะผมเลยเออก็ได้ก็ได้คือโหยพาผมเดินไปกินกาแฟไกลอีกโอ้ สิบห้าทีเดินนะโหแบบแบบ ขาแบบ recovery เลยอ่ะของจริงเลย
วิ่งไม่มีหมดอะเห็นปะ
วิ่งไม่มีหมดเลยโหยสุดยอด โคตรแจ๋วดูดิ คึกแล้วก็เขาแนะนำให้ผมดูหนังเรื่องอะไรนะ เล่นแร่แปรธาตุวิญญาณเนี่ย
เออ จางวุก
จางอุกอ่ะคือตอนนี้เจเป็นจางอุกอ่ะอะไรอะไรก็จางอุก
เจ๊
จางอุกมูด็อกอ่ะ
เจ๊ชอบนางเอก
นางเอกเป็นนักสู้ไงก็คือไม่มีอะไรชีวิตเราเคยอยู่ร่วมกันตั้งแต่ปีสองพันสิบหกแล้ว เป็นรูมเมทด้วยกันนะตอนนั้นอยู่เมืองทองยูไนเต็ด เราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนี่ พี่นิวฉ่ำ ว่างเขาก็คุยกับภรรยาแสนสวยเป็นคนรักเดียวใจเดียวเป็นคนที่ซื่อสัตย์รักเมียที่สุดในโลกมันไม่ได้มีแค่ในเพลงหรอก ของชีวิตจริงก็มีแล้วก็โทรคุยกับพ่อแม่โอ้โห
โอเค
สุดยอด แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปนวดมั่งเดี๋ยวเขาก็ไปห้องไออาร์มมั่งให้ทำกาแฟมั่งเดี๋ยวมีไอเซฟสุพนันมาป่วนมั่งโห บางทีผมก็ ดีใจนะที่ได้มาอยู่ห้องเดียวกัน
เอาไปลงอะไรเนี่ยจะสามนาทีแล้วเนี่ยที่ไหนเขารับลงเนี่ย
รู้สึก เหรอ มีความสุขนะที่ได้เจอกันถึงผมจะเป็นคนขี้เหงาอ่ะ แต่ผมก็ดีใจนะที่ได้เจอพี่ รูมเมทของผมนิวชัม บุยลำเว้ย
เออเออบุรีรัมย์เว้ย
นี่ บุยลำเว้ย
เออ
เออเออ